ไหม
เอ
Liar.
อ
ไม่สน
เออ
ชก
เฮ้ย
ต่อยหมด
ไปดิ ต่อยอย่างเดียว
เอา
<laughs> เล่นเจอศีลห้าเขาให้
ได้อีกแล้วเหรอ
แหมไอ้เหี้ย
เออเจอคนทำศีลห้าเหมือนกัน
โอ้
หน้าลง Devil อะตะกี้
I guess my debts are catching up with me.
เฮ้ย วัดกันไปแล้วกูอยู่ลึกไหมเอ้า
ไหนบอกมาแก้ตัววะ
เล่นเนาะ เล่นน้อยคอยนานอีกแล้วคนนี้
ไหนบอกมาแก้ตัววะ
โอ้โหไม่ได้แล้ว
Devil.
เราเปลี่ยนกฎนะเปลี่ยนกฎนะต่อไป
โอ้
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ครับ
โหมด Devils
Devil.
Devil คืออะไร
จะไปเพิ่มการ์ดสีแดง
Devil จะมี การ์ดสีแดงใบหนึ่งอยู่ในกอง ถ้าเราลงการ์ดสีแดงใบนั้นอะแล้วมีคนทายว่าโกหก ทายไงวะทายถูกใช่ไหม
อืม
อืม
รอบวงจะโดนยิงหมดเลย
อ๋อ
อื
เออ
ม
ทายว่าผิดอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่แพ้ต้องอยู่ข้างๆอ่ะชอบ
ไม่
โอ้โห
แม่งเอ้ยเปลี่ยนที
ข้างอีกแล้ว
เปลี่ยนทุกคน
หนูไม่อยากนั่งทำไม
เปลี่ยนทุกคนยังไม่ได้เพชร
แม่งเอ้ย
6คิงต้องดูว่ามันหมุนไปทางไหน
เดี๋ยวนะปิดเสียงก่อนนะ
เสียงก่อนครับ
โตเอ็ด โตเอ็ด
โอเค
รอบนี้เอ็ดจ้า
เอากูเริ่มก่อนแสดงว่าหมุนไปทางควายหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
เอ้ยแม่ก็แม่งหมุนไปทางแพทโอ้
น่าจะหมุนขวาหมดอะ
หมุนมาทางแพทดิ หนูโดนไอ้ไม้ต่อยดิก็โดนต่อยตลอด
เราก็ต่อย
เอสเหรอ เอสโต๊ะ
เอ็ด
เฮ้ยมี 3-4 ใบอ่ะโอ้โห
One ace.
เออหมุนไปทางนู้นหมุนไปทางนู้น เป็นคนเริ่มก่อน
เอ๊ะเออกดอะไรเลือกลงนะอ๋ออีเอ๊ะทำไมหนูกดไม่ได้อะ
E space bar เลือกก่อนแล้วก็ E
spacebar ก่อน spacebar ก่อน
อ๋อจะเป็นบ้าก่อนโอเค
One ace.
เออ
อืม
อืม
One ace.
คิดว่าใช่ไหมครับ
อืม อีกแล้วเหรอคู่นี้
เก่งจริงก็ชกมา
อืม ใช่ผมก็ว่าใช่แหละเออ
<laughs>
โอ้ใช่นะโอเค
ใช่ใช่เออใช่ใช่ใช่
ผมว่าเริ่มไม่ใช่แล้วล่ะหลังจากนี้ไม่ใช่อะนะ
อืม ใช่ไหม
อืม เพราะอยู่ที่ผมอีก 3
One ace.
ชกมาดิวะเอ้ย
ใบอ่ะ
อยู่ผมมีกี่ใบ
นี่ผมมีกี่ใบ
เฮ้ย
พิรุธอีกแล้ว
เออศีลห้า
ยังไงดีพี่กิตไอหมอนี่
ชกมาดิเก่งจริงก็ชกมา
มันอาจจะมีโจ๊กเกอร์ก็ได้โจ๊กเกอร์
ไม่มี
เออว่ะเป็นไปได้
ไม่มีเลย
โจ๊กเกอร์มีกี่ใบโจ๊กเกอร์มี2ใบ
สองใบ
Ace.
ใช่
โอ้โห ทำไมแพทไม่ชกวะ
แต่พี่ว่าลองแพทน่าไม่ใช่
Liar.
เฮ้ย
ใช่เหรอพี่กิต
อ่า
ทำไมรู้วะ
หนูเนียนมาตลอดจะไปมาสงสัยในวันนี้ หนูจะรอจับทำไมอ่ะ
เอาเหรอ
Let's hope this bunny's still got luck.
เดี๋ยวดอกจะบอกนัดแรก
ไปก่อนเลย
อะไรโอ้
โอ
อืม้ยังก่อนครับ
มันต้องมีคนนัดแรกมั้งอ่ะ
เอมิเลียยังมีชีวิตอยู่
เอมิเลียยังอยู่นะใช้เวทมนต์ยังอยู่ได้
ยังอยู่ครับผม
วนไปทางแพทวะ
โอ้ โต๊ะคิงนะ
โอ้โหตกคิงพ่อคิงรวย
คิงรวยอย่างนั้นเหรอ หนูเป็นคนลงก่อนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ไปก่อนเลยครับ
Kings.
เฮ้ย
One
ตายหนึ่งคิงครับ
ผมเชื่อนะ
เชื่อไหมครับ
ผมเชื่อควายนะ
เชื่อไหมครับ
อ่า
One king.
เชื่อก่อนแล้วกัน เชื่อ
One king.
เฮ้ย ใช่หรอ
อะไรอ่ะจาบาม
ใช่หรอ ไม่อยากจะเชื่อได้
Two kings.
เฮ้ย มันสองใบเอานะ
หมดแล้ว
One king.
One king
หมดแล้วเหลือที่ว่าใครจะยิงแล้วตอนเนี้ย ใครจะสงสัยใครละ อันเนี้ยมันไม่น่าจะเหลือถึงตรงนี้ละ
น่าจะเกินแล้วนะ
น่าจะเกินละ
ว่ากู
Liar.
ชกดิ
เออ
ชกดิชก
โอ้โหแล้วชกถูกด้วย
ชกถูกด้วยไง
ชกถูกจังหวะ โดนทุกคน
โดน
ว้าย
ลบลบ
ไหนได้บ้างวะเนี่ย
ลบ
โอ้
อ้าว
อ้าว
ไม่นะ
โชคดีเหรอ
งานรีบอ่ะ
โอ้
นัดแรกเลยเหรอพี่กีด
โอ้
โอ้ยว่า
งานรีบ
พี่หมีเดินมาดูด้วยอ่ะ ข้างหลัง
พี่หมีอยากรู้ว่ายิงอะไรกันเนาะ
โต๊ะ
นั่นน่ะดิ
King Table
Two kings.
เอาว่ะถูกคิงว่ะ
อืม
อ่ะสองใบออกไปแล้วนะ
เอ้ยเดี๋ยวมันก็หมด
ชกไหมล่ะ
ว่ากูมีสอง
Two kings.
เออ
อยาก
เชื่อไหมล่ะ
เออ เชื่อหรือเปล่า
อืมหนึ่งละกัน
One King.
นี่สงสัยสงสัย
หนึ่งละกัน มีไม่เยอะพอ
อ่ะสองไปละกัน
เออ
เกินแล้วนะอันเนี้ยเกินแล้ว
เกินเหรอ
One king.
แล้วมึงว่าหนึ่งใบเนี่ยเกินไป
<laughs>
One
อ่ะเกิน
king.
โอ้ไม่ชกด้วย
เกินไม่ชก เกิน
เอาทำไมถึงไม่ชกอ่ะอ่ะอ่ะอันเนี้ยอันก็
โอ้โห
ไอ้ยมาหมดเมื่อนะ
อืม
อย่าชกเลย อันตราย
ว่าไงเพื่อน
ปารักแพตตี้นะ
โอ้ยหนูก็รักป้าเหมือนกัน
แต่
Liar.
ชกเลย
หนูจะไปรับพี่กิตเหรอ
นอนด้วยกัน
สนใจนอนด้วยกันไหม
Here's to taking a chance.
ไม่
ลบ
หนูอ่ะดวงแข็ง เป็นไง
โอ้โห
เป็นไง
คนมากระดวง
อย่างสุด
ใช้เวทมนต์
อยู่ลึกครับ อยู่ลึก
ปีลึกกว่า อีวาเล่นน้อยไฟนานเหรอ
โอ้โห มันนอนไงง่วง
อุ้ย
One.
นอนกี่โมงนะ
อุ๊ย
นอน11 โมง
โอ้โห
พวกปลุกมาตอนบ่าย 3
ดีไม่มาสอง
โคตร แม่งโคตรไม้เลยอันเนี้ย
Two queens.
จริงครับ
เฮ้ยโอ้โห
อืม
เอ้ยแปลกแปลกแปลกๆไม่เชื่อได้ปะ
<chuckles> ทำไมต้องชกอ่ะ
ว่าไง
อยากให้ผมชกเหรอ
เออแนะนำให้ชกนะ
ก็ลอง
มองหน้าด้วย
แนะนำให้ชกนะครับ
ลองไหมลองไหม
<laughs> พยักหัว
One
ชก
queen.
ชก
เอ้ยใช่หรอ
ชกแล้วเนี่ย ดี มันแรงตัวนั้นตัวนี้
ตัวนี้มีเยอะ
Two queens.
มากมายมากมา
โหสองว่ะ
ย
มันมีแน่รู้ว่ามันมี
ใช่ป้าก็ว่ามี
One queen.
ทำไมอะอยู่ดีๆก็ติ๋มใส่หนูเฉยเลย
เออใครติ่มวะ
งงเลยทีนี้
One queen.
เฮ้ย
<coughs>
หนูว่ามันหมดแล้วนะป๊า
ใช่
การ์ดแดงต้องมาแล้วเปล่าวะ
ป้าก็ว่าหมด
One queen.
อืม
เอ้าหนึ่งควีนกันไปอ่ะ
เออหนึ่งควีนเดี๋ยวก็หมดหมดละ เดี๋ยวก็หมด
มันมอง
ป้าว่า
ยังไง ยังไง
ป้าว่า ป้าว่าแพตตี้พูดจริงแต่ป้าอยาก
Liar.
<laughs>
ไม่นะป๊าอย่าทำแบบนั้นเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วเจ๊งรอบวง
โอ้โห ไป
คนละหนึ่งน
เออ
No
เอัอ
ด
no
You're all gonna be fine.
เอ อ
คนละหนึ่งน
เอั
ด
อ
เออป๊าเรา
ว้าว คนดวงดี คนดวงดี
เก่งมากป๊า
ไอ้บ้า คนดวงดี
พวกเราเก่งมากนี่แหละจริงๆแล้วมันเป็นแผนของหนูที่จะกำจัดตะไม
กูอยู่นัดที่เท่าไหร่เนี่ยทำไมกูโดนแล้วเนี่ย
อ
อันที่สอืง
ม
อีห่า
ใช่
อันที่ สอง
Two aces.
อยู่สูงเกิน
คือแพตตี้รอจังหวะนี้อยู่เลย
ใช่ ใช่หนูรอสุดๆเลยนะ
เออ
เนี่ยแล้วคุณก็ต้องมา
One ace.
ตีกันเองไง
อ่า
Two aces.
อืม หมดปะ
มันหมดไปนานแล้วป๊า
หรอ
โอ้โห
แต่ป้าเชื่อว่ามันยังไม่หมด
Two aces.
เขาเชื่อได้ไงวะนะ
อืม
เอ้าเขาเป็นพ่อลูกกันเขาก็ต้องเชื่อกันอยู่แล้ว
One ace.
Liar.
เอา
เอ้า
มันบังคับ liar เลยอะเอา
หมดมือไง
หนูหมดมือแล้ว
หมดมือ
บอเบ
โอ้โห
๋
หมดมือก็ต้องยิงอ่ะ
ที
Let's hope this bunny's still
่
อ้า
got luck.
มองทางอื่น
ยังได้อยู
โอ้โหยัง
ไอ้
่
โหลึกจริง
นี่ก็ลึกเกิน
สุขุมนุ่มลึกครับผมอันนี้
อุ้ย
ลึกทุกใบ
เอ่อ
สุขุมนุ่มลึก
One queen.
รอบควีนนะ
ป้าจะใช้ ป้าจะใช้ความจริงเขาพูด
อืม
แต่อันนี้อยู่ที่หนูนะหนูจะเชื่อป้าไหม
ได้เลยป๊า
อ่าแต่ป้ามีสามใบ
Three queens.
โอ้โ
เล
โอ
ห
ยเหร้อ
เลยเหรอเนี่ย
Oh my. Feeling lucky, darling.
หมูแพท
ไม่เชื่อ
Liar.
โอ้
เอาอะ
ไม่เชื่อ
โอ้โห
หนูชอบไม่เชื่อคนดีทำยังไงดีเนี่ย
ศีลห้าซะด้วย
ไอ้นี่ไม่ค่อยเชื่อคนด้วย หลอก
The funny's still got luck.
ไม่ หลอกง่ายเกิน
อื้อปึ๊บ
ยังอยู่หนูยัง
ไอ้แพทนัดสุดท้ายแล้วเหรอ
สามารถ
เออ
ย่า
โอ้โห
คนนี้เข้ามากับดวงของจริง
จริงครับ
แต่เกิดชกรอบนี้คือแพตตี้ลงไปนอนแล้วนะ
ไม่อย่าทำหนูเลย
เออ มึงอย่าชกมั่วซั่วนะอันเนี้ย
ได้จะไม่ชกมั่ว
One king.
เออเอาดิ
อืม
นี่
ป้าจะใช้ความจริงเข้าสู้แล้วกันนะอันนี้
สามใบเถื่อนกูว่าความจริงอะ
ป้า อีกแล้วเหรอ
ป้าจะบอกว่าสามใบเนี้ย
Three kings.
เฮ้ย
ของปลอม
Playing with
ของ
โอ้
fire.
ปลอมเห
โห
ของปลอมโอ้
รอ
นะ อยู่ที่แพตตี้แล้วนะจะเชื่อป้าไหม
อันนี้น่าจะพูดความจริงนะของปลอม
บอกเลยว่าป้าเนี่ยตัวปั่นนะบอกก่อน ป้าเนี่ยปั่น
เชื่อดิเชื่อดิโดนไปแล้วอ่ะ
อ๋อเชื่อซะด้วย
อ๋อเชื่อ
ใช่เป็นคนดี
รอบต่อไปป้าน่าจะหมดการ์ดแล้วนะถ้าเกิดของจริงตะกี้เนี่ย
อ่า
ป้าเอาไง
ใบเนี้ยป้าจะใช้ความจริงเข้าพูด
ป้าจะโกหกหนูจริงเหรอ ป้าทำอะไร
ป้ามีคิงหนึ่งใบ
One king.
แล้วหมด
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ยอ่ะเชื่อดีไหมวะอ่ะหนูก็มีอีกใบหนึ่งอะ คนละใบ
โอเค
ทีละใบนะเล่นทีละใบ
อันเนี้ยใบสุดท้าย
หมดมือบังคับนะผมไว้ก่อน
อ่ะฮะ
ป้า ป้าหลอก
One king.
เป็นใบหลอก
ปรากฏว่าเปิดมาแดงแป๊ด
Liar.
อุ้ยแต่มันบังคับชี้อ่ะ
ก็ลองจริง
ใช่
นี่ไงใช่บังคับชี้ อ่ะป้า
เอาไอ้ป้าทำตัวเองไอ้ป้าบอก
เออ เออ
ไอ้ป้าศีลห้า
It's me or the bullet.
โอ้โหไม่
โอ้
ยังอยู่
นะ
ลืมโหลดกระสุนปะวะ
ป้ามันศีลห้าว่ะ
ศีลห้าจริง หนูแบบ หนูไม่กล้าแบบว่าบุพการีด้วยดิทำไงดี
เออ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 
<laughs>
ป้าเหรอของป้าใช่ไหม
ครับผมป้า
อ๋อโอเค แต่อันเนี้ยป้าไม่บอกแล้วนะว่าจริงหรือไม่จริง
Two queens.
ครับ
จริงไหม
ไม่เชื่อ
Liar.
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยศีลห้าป่ะเนี่ยโอ้ไม่ใช่ศีลห้านะ
เราศีลห้าไม่
โอ้โอ
ไม่เชื่อ
อันนี้ผิดศีล
เออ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 
อันนี้ผิดศีล
Ain't the first time I've stared down death.
ดูไกลดูไกล
โอ้โห
ยังอีกอ่ะ
โอ้โหลึกทุกคน
ลึกจริง
ให้พวกกูสองคนอยู่ลึกๆบ้างได้ไหม
กูโหลดกระสุนหรือเปล่าวะเนี่ย
กระสุนลึกจัด
มันจะมีสองคนลึกเสมอและอีกสองคนคือมึงสูงเกิน
<laughs>
มึงอยู่ชั้นบนสุดอะ
เอ้ยหนูลืมดูการ์ด
เอ๊
ไอ้ป้าไงป้า
Two aces.
ป้าควาย
อื้อฮือ 2 นะ
ไอ้ป้าควายเขาลงสองเลยวะ
ไม่เชื่อ
โยขยันไม่ใช่เอ้าอะไร
เอา
อ้าว
เปลี่ยนกันแล้ว
รอบนี้แหละ
โอ้โหเบิร์ดโดนรัวมาก
ไม่เชื่อ
โอ้ปะเตี้ ย
Ain't the first time I've stared down death.
ลาก่อน นะ
ว้า
เออ
เย้
โอ้โฮ
เย้ เย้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 
นั่งข้างใครล่ะทีนี้
โอ้
โอ้อยู่ข้างตลอด
โอ้โฮ ไม่สลับโต๊ะเลยเหรอ?
แก้มือจริง
เดี๋ยวนะลายเดิมปะวะ
ลายเหมือนเดิมเดี้ยเลย
ใช่ไหม
เออ
สุ่มยังไงให้ได้เหมือนเดิม
อยู่ที่ว่าใครจะได้นัดแรก
หนูอะดิคนแรกนั่งตรงนี้
แป๊บ
ขออยู่ลึกๆบ้างได้ไหมแบบลึกๆอะ
เปล่า หมายถึงนัดแรกตายเนี่ย
อ๋อ
โอเค
อ้าว เริ่มที่ปาเบิร์ดเหรอเนี่ย โอ
โอ้แต่เริ่ม
้
ผิดนะ
อืม
อุ้ย
อืม
กูแบบ เขาเรียกว่าอะไร กูไม่ชอบ
ไม่เชื่อ
อะยัง
<laughs>
กูไม่ชอบโกหกไงอันเนี้ย
ว่าไง ว่าไงควาย
เออ
ว่าไง
Three aces.
เอ้ย
โอ้โห
กูมีสามใบมึงจะเชื่อกูปะล่ะอันเนี้ย
Three cards, huh? You got guts.
จริงป่ะ
Three aces.
เฮ้ย
เลยเหรอ
6 ว่ะ
เกทับไปเลยดิ
Fire sugar?
ไม่เป็นไรป้าหนูไม่
ไงอะ
Liar.
เชื่อ
ไม่ใช่
หนูไม่เชื่อมัน
โอ้โฮ มันเล่น
โอ้
สีหน้า
มีได้ไงวะ
กูสีหน้า
ไม่เอ้ยป้าหนู
Let's hope this
ปาไม่ได้
คิดว่าหนู
money's still
ตั้งใจ
ดวง แข็งมาก
got luck.
ชีวิตกูนุ่มขาวห่มขาว
ๆนี
โอ้โ
่
โอ้โห
ฮ
มันแน่อยู่แล้วที่หนูจะไม่โดนในนัดแรกน่ะ
สัตว์เข้ามากันดวงจริง
ใช่ แต่มึงมันหลอกง่ายอ่ะ
ไม่อยากนั่งข้างมึงเลยอ่ะมึงเป็นเด็กเหี้ย
<chuckles> อืม
มันหลอกง่ายเกินแต่แพทเริ่มใหม่ก็วะ อ๋อใครโดนยิงคนนั้นจะได้เริ่ม
ใช่ ๆ
ไอ้แพทเริ่มบ่อยซะด้วยโดนตลอด
ไปเลย
Three kings.
น่าจะต้องไปอยู่ที่คนอื่นแล้วหนูบอกแค่นี้
เฮ้ย
อุ๊ย
Flirting with danger, I see.
อีวาเอาไง
One king.
ผมมีใบเดียว ผมมีใบเดียว เออ
อีวาไม่ชกเหรอ
ไปซัดคนอื่นเลยหนูบอกเลยอันนี้ของแท้ หนูเปิดไปแล้ว3หนูบอกแล้วของจริงพี่กิตไม่รู้เหลืออีก3 ใบ
อา
อืม
กูจะใช้ความจริงเข้าสู้นะอันเนี้ย
เหลืออีก 3 ใบเหรอ?
อืม
ความจริง
มันมีบนมือได้แค่ 5 ใบไม่ใช่เหรอ?
ความจริงว่าไงครับ
กูมีคิงสอง
6ใบไม่ใช่เหรอ
เออ 6เออ
แล้วก็มี Devil หนึ่ง
อ่า
อยู่ที่ว่า
เออมีเดวิลด้วย
One king.
มึงจะวัดใจกับใบนี้ไหม
เออ
Liar.
ไม่สน
เอ
เฮ้ย
ชกไปดิ
อต่อยหมด
ต่อยอย่างเดียว
เอา
<chuckles> เล่นเจอศีล 5 เข้าให้
ได้อีกแล้วเหรอ
แหมไอ้เหี้ย
เออเจอคนทำศีลห้าเหมือนกัน
โอ้
หน้าลง Devil อะตะกี้
I guess my debts are catching up with me.
เฮ้ย วัดกันไปแล้วกูอยู่ลึกไหมเอ้า
นี่ ไหนบอกมาแก้ตัววะ
เล่นเนาะ เล่นน้อยคอยนานอีกแล้วคนนี้
ไหนบอกมาแก้ตัววะ
กระสุนก็เป็นอะไรก่อนกระสุน
มีนัดแรกกับนัด 2 อะ
โอ้โห
กูอยู่ตื้นมาก
มึงลืมหมุนปืนเลยตะกี้
โคตรเศร้าอ่ะ
มันเหมือนกูใส่แล้วกูไม่ได้หมุนนะกูใส่แล้วกูชกเลย พร้อมยิง
เออ
Queens.
อย่างหนัก
อีเวน เดี๋ยวกูปั่นคนอื่นดีกว่า
One queen.
แม่ง
รีบอะ ทำไม เนี่ย
เออเรารีบอ่ะ
รีบไง ชอบยืนดูข้างหลัง ไม่เห็นไพ่ด้วย
ปางไม่แกล้งแพทดี กว่า
One queen.
อุ๊ย
อืมที่หนูเหรอ
อืม
ผมเห็นไพ่เบิร์นนะ
One queen.
หนูยังมีอยู
ไอ้เบิร์ดโกห่ กอยู่
อุ๊ย ป๋าเบิร์ดเอาไงเนี่ย
One queen.
เอาแล้วยังไงซิ
อุ้ย
ก็เชื่อได้ว่า
ว่า
มี
One queen.
โอ้โฮ
เอ้ย
เฮ้ยมันเหมือนมันพยายามจะลงเอา
ยังจะเชื่อผมอีก
Devil กันนะ ยังไงนี่
ยังจะเชื่อผมอีก
One queen.
อื
เฮ้ย
มยังเชื่อหรือเปล่า
เฮ้ย
Liar.
ไม่เชื่อแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้
โอ้โฮ
ไปธกิจ
ทำไม
แย่
นัดแรก
คุณถึงไม่
เลย
นัดแรกเร็วนัดแรกเร็ว
เชื่อ
ผมมี 2 แน่
ไม่
ว้า
ผมเป็นผีเป็นผีโดด
โอ้
เดี่ยว
Beauty and luck. Let's hope I have both.
อย่าบอก นะว่าจะไปตามตะไมอ่ะ
ไม่นะ
อื
ปังโอ้
ตามนี้ไม่ได้โอ
มยังอยู่ยังอ้ยู่
นัดสองแล้วกัน นัดแรกไม่เอานะนัดสอง
นี่
งานรีบ
งานรีบจริงครับ
อืม
ควีนเหรอ
Queen ครับ
โอเค
ควีนแกต
One queen.
One Queen
ควีนเหรอ
วันควีน
อ่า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  อ่า
One queen.
คิดนาน
Liar.
<laughs> คิดนะ
อ้าว อ้าว ชก
คิดนานป๊าป๊าคิดนาน
โอ
โอ้
แพตตี้ทำไมไม่เชื่อป้า
้
หนูอยากลองดูว่ากระสุนหนูมันคมไหม
อ๋อ
ได้หรือเปล่า
โอ้โฮ
Used to taking chances.
นะ เอ๊ะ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 
<chuckles>
อ่ายังอยู่นะ
โอ้โฮ
ถ้าไอ้แพทมึ
อันนี้หนูยิงเผื่อตาไม้นะ
งหกนัดทุกรอบนี่คือมึงโกงมาก
มีเผื่อ
เนี่ยเทชกไม่ได้เลย
คุณไม่สามารถที่จะทำผมได้
ผมดูไพ่คุณอยู่
ผมบอกแค่นี่
ผมเห็นไพ่หมดอะ
ใช่เหรอเห็นได้ไง
<chuckles> ไม่เห็น ๆ ๆ
ไอ้เบิร์ดอะโกงอ่ะเนี่ยเอาจริง
มันต้องมี มันต้องมีคนถือคิงเยอะเว้ยอันเนี้ย
เยอะสิผมมี
หนูมีเป็นตับเลยอะ
เออ
อืม
ไอ้เบิร์ดมั่วนะเนี่ย
Two kings.
อุ๊ย
หนูมีเป็นตับหนูบอกแค่นี้
One king.
ก็อยู่ที่ว่าจะลงหมดหน้าตักหรือเปล่า
เฮ้ยลงได้3ใบสูงสุด
เออแต่คุณลงใบเดียวไง
One king.
เฮ้ย
พูดทำไม
<laughs> ยังไง
One king.
อ่ามีครับมีครับพี่มีอยู่ครับ
อ่า
โอ้โห
โอเค
มีอยู่ครับผม
One king.
เล่นหลายรอบหน่อย
อืมจะได้หลายๆรอบเนาะ
แต่อันเนี้ยไม่
Liar.
อ้าว
น่าใช่นะ
โอ้โฮ
มันของจริง อีวายมาด้วยกันอยู่ด้วยกัน
โอ้โฮ ไม่น่า ไม่อยากรีบเลย
นัดที่สอง
Beauty and luck.
ถ้าโดนก็ไม่ต่างกับผมอะ
นัด 2 เหรอ?
Hope I have both.
ผมคุณนัดที่สอง
ง่ำ
โอ้โฮ
เอ้ยมีแต่
เฮ้ย
อยู่ยาว
คนดวงแข็ง
เออ
เออ คุณนี่สวย
ป่าเบิร์ดยังไม่ได้แบบลั่นสักช็อตเลยนะน่ะ
ยันเกมเลยเหรอ
สักหน่อยไหม?
สักหน่อยไหม
แต่ไอ้เบิร์ดช็อตแรกชัวร์
ใช่เหรอ
ผมจะยังปะอันนี้
อืม
1 ใน 6อ่ะมันก็ต้องโดนสักหน่อยอ่ะ
One ace.
โกหกอะไรโกหก
อ้าว
โกหกปะ
<laughs>
จะรีบเสียแล้ว
One ace.
ผมเห็นไพ่เห็นไพ่
One ace.
เอาว่ะ
One ace.
อ้าวอื้อฮือ ลง 2
แปลกๆ
เฮ้ย
ใบ
เหมือนจะรอแบบ
เฮ้ยเฮ้ย เขามีเอาอ่ะเหมือนเขากดผิด
เหมือนการ์
จะลง 2 ใบ
ดบูดไปปะ
<clears throat> อือ ๆ
เอ๊ะมันต้องมีคนถือเอทแบบ3-4ใบแน่ๆอันนี้
แสดงว่าตัวมือตัวเองไม่มีเลย
1 ace.
มันต้องมีแน่ๆเลย
ไม่เชื่อ
Liar.
โอ้โฮ
ทำไมไม่เชื่อป้า
ชกเสียแล้ว
ไม่เชื่อได้ยังไงเนี่ย
<chuckles> โอ้โฮ
ไหนลองสิหรือเท่าไหร่แล้วนะ
นัดที่ 3 นะ
Here's to take
อันที่สาม
เลข3ไม่ใช่เลขดี
โอ้โห
โอ้โฮ
ยังไม่ถึงเวลาครับยังไม่ถึงเวลา
ปีลึกจริง ๆ <chuckles>
คนปีลึก คนปีตื้นเหรอ
ดวงมาเยอะไว้ยคนนี้
อืม
สงสัยไปอัพลักมาเยอะ
พกมาเต็มปะเก๋า
เออ
อืม
กระเป๋า
อ๋อเรียนฮอกวอตส์ไงได้เพิ่ม
ใช
ฮอกวอตส์
โชค
่ถูกต้องเลยครับ
ใช้พลังเวท
Two queens.
เขามันมีขวดเพิ่มโชคอ่ะที่ศาสตราจารย์เขามอบให้อ่ะ
เฮ้ย
ใช
Two queens.
ชัวร์เลยอัน่นี้
ถูกต้องเลย
อืม ปัจจัยปะล่ะแบบว่า
อืม
Two queens.
โอ้โฮ
เออ
มีเท่าไหร่ใส่หมด
หนูก็คิดว่าแบบนั้นนะ
One queen.
อืม
อืม อื
อืม
ม
One queen.
อย่าสงสัยพี่กิตอย่าสงสัย
One Queen <chuckles>
แต่อันเนี้ยน่าสงสัย
Liar.
อ้าว
เฮ้ย
<laughs>
ยิงด้วยกัน 2 คนเลย
อ้า
อุ้ย
โอ้โอ
โอ้
โอ้
<laughs>
my god
โหโอ้โห
โอ้ยมันเข้าแผนเออ
<chuckles>
เบอร์นั้นแรกเบอร์นั้นแรก
เข้าแผน
หนูน่ะ
ไป
Ah, the sweet sound of
ยังไม่ใช่ หรอก
เอ้ย
chaos. Let's hear it.
เอ้ย
อ้าว
โอ้
ไปแล้ว 1
โอ้มาเตะดวงหมดแล้ว
รอดด้วยกันตายตายด้วยกันอีกแล้วเหรอ
หมดแล้ว เออ <chuckles>
ตายด้วยกันอีกแล้วเหรอ
ไม่กูไม่อยากตายกับมึง
มันอยู่ด้วยกัน
โอ้โฮ
มีเยอะซะเด็
One ace.
มีเยอะเลยล่ะ
ว่ารอบเนี้ย
มีเยอะ อืม
นึกก่อนว่าจะเล่นยังไง
เออ ผมอะมีไม่เยอะ
One ace.
หนักใจเลยอันเนี้ย
เชื่อผมไหม
One ace.
เชื่อผมไปด้วยนะ
ก็เชื่อแหละก็เชื่อเออไม่เถียงไม่เถียงอันนี้
One ace.
อืม
Three aces.
เฮ้ยหมดมือนะ
Liar.
อ้าว ลงหมดมือทำไมไม่รู้
บังคับบังคับ
เอ
ล
โอ้โห
งทำไมหมด
ตัวตะกิดเล่นอะไรเนี่ย ว่าโดน
อุ้ยมัน เออเออ
Luck. Don't fail me.
ไม่ยังไม่ถึง
ซูมไกลก่อนซูมไกล
ยังโอ้โ
โอ้โ
อยู่
ฮ
ห
ลึกอยู่ลึก
รอบนี้อยู่ลึก
ยังมากระดวง
อยากเริ่มคนแรกไง ไม่ใช่น่ะ
อืมอ๋อมันเป็นไปตามแผน
อา <chuckles>
โอเค
อ๋อ
เออ
One queen.
1 Queen ไป
ใช่ปะ
ในมือมีอยู่แล้ว
แต่ปกติเนี่ยเวลาเขาลงใช่ป่ะเขาลงทีละใบใช่ป่ะดูเชิงเออ
อา ครับ
งั้นเราลงสามไปเลยเขา
Three queens.
เฮ้ย
เรียกว่าวัดใจ
เฮ้ย
Danger suits you, darling.
ไม่ ผมว่าไม่ใช่นะ
Liar.
ไม่ใช่แล้วนะ
อืม
โอ้
มีถูกใบหนึ่งอะ
มีผสมด้วยมีผสม
มีผสม ผสม
ผสมทำไมก่อน
ผสมทำไ
It's me or the bullet.
จะผิดก็ผิด
ม
เออเออเออ
โอ
โอ้โฮ นี่
้
เท่าไร 2นัด
มาโดนอีกแล้ว อืมกูน่าจะเก็บโจ๊กเกอร์ไว้นะตะกี้
เก็บก็ทิ้งไปทำไม
<laughs> ใส่หมดเลย
แต่เริ่มรอบใหม่แล้ว
เออเหมือนโยนโชคทิ้งอะ
เอาล่ะ
อันนี้ผมก็โยนโชคทิ้งเหมือนกันคุณกิต
Two kings.
เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
สองใบจริงปะล่ะตะกิด
One king.
ตะกิดเชื่อว่ะ
มี 1 ใบอะ ผมเชื่อ ผมเชื่อ ผมเชื่อ
อืม
ผมเห็นไพ่เบิร์ดนะไม่ใช่นะ
One king.
ผมก็เชื่อผมก็เชื่อ
ไอ้เบิร์ดไม่มีไพ่คิงเลย
เอ้ยเชื่อไม่ได้
One king.
ชัดเลย
ผมชัดนะ
อืมในโต๊ะมันมีกี่ใบแล้ววะ
Liar.
ผมว่าไม่ใช่
อุ๊ย
จริงครับไม่ใช่
โอ
โอ้โอ
ผมเล่นโจ๊กเกอร์เนี่ย
เค
มันไม่ใช่แต่มันเป็นโจ๊กเกอร์
<chuckles>
นัดที่สาม
จะมา
Ain't the first time I've stared down death.
โอ้
โอ้โฮ
เรียบร้อยป้า
เออ
โอ้โฮ
สองนัดเองเห
โอ
โอ้โฮ มีก้ระตุก
รอ
มีกระตุกด้วย
นี่ตัวกระตุกนะ
อืม
<laughs>
<laughs>
เฮ้ย
หมุนหัว
โอ้โห หัวหลุดแล้วป่ะตะกี้
โอ้
ถึงเวลาปิดร้านแล้วนะครับคุณลูกค้าขอบคุณที่ใช้บริการ Liar's Bar นะครับแล้วก็
ทีหลังเปลี่ยนปืนให้กูด้วย
<laughs>
ไม่เอาอันนี้
เวลาโหลดกระสุนก็อย่าลืมหมุน
กระบอก
โรเล็ตด้วยนะครับ
เออ
อื้อฮือ
อะไรก็ไม่รู้กระบอกส้นตีน
ไม่ 1 ก็ 2 อะ
หนึ่งกับสองอ่ะหลายรอบอ่ะ
เนี่ยเพราะผมใช้ความจริงเข้าสู้คุณเห็นไหมว่าผมจริงใจขนาดไหนเวลาเล่น
ศีล 5 มาเลย
เกมพวกนี้
แล้วหนูก็ไม่เคยเชื่อคนดีสักครั้งด้วยดิ
มัน ไอตัวนั้นไม่เคยเชื่อเลยไอตัวนั้นตาย
เขาน่าสงสัยอ่ะ
โอเคเจอกันใหม่ผ่านหน้าใครอยากเล่นต่อก็คอมเมนต์มาที่กันทิ้งไว้แล้วก็ครับผม
อืม
พูดอะไรอ่ะ
<chuckles>
อยากเล่นต่อก็คอมเมนต์ทิ้งไว้
อะไรนะ
อ๋
ใจป่ะ
เออ
อ เจอกันใน part หน้าครับผม
เจอกันผ่านหน้าเนี่ยเห็นว่ามีอัปเดตเป็นไพ่
บาย
straight flush มั้งไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โฮ
โอ้โห
เอ้ยไม่เหมือนจะเป็นป๊อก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 อะ
โป๊กเกอร์ โป๊กเกอร์
โป๊กเกอร์ป่ะ
โป๊กเกอร์นี่จะเป็นป๊อกเด้งป่ะ
ไม่ใช่นับ
ไม่ใช่
21 แต้มไม่ใช่เหรอ?
อะไรอ่ะรู้เรื่องบ้างปะเนี่ยฮะ
ไม่เคยเล่นไพ่อะปกติเข้าวัดเข้ามา
โอ้ย
นุ่งขาวห่มขาว
โกหก